สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักรนะครับก็ สิ้นปีผ่านพ้นไปแล้วนะครับเริ่มต้นเข้าปีใหม่ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมวันนี้เปิดปีใหม่ด้วยการมาเจเจเลยนะครับร้านเจจือนะครับผม มา เดี๋ยวจะมาเดินดูนะครับวันนี้คนก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่นนท์มาตอนเช้าเลยนะครับ มีปลาอันนี้ปลาอะไรเนาะ ปลาเทโพนะครับปลาเทโพจะมีหู จุดดำๆอย่างนี้นะครับที่หูนะครับเทโพ นะครับ แล้วก็เทพาก็จะแบบ เป็นโค้งเหมือนฉลามนะครับ นี่อันนี้ปะอันนี้เทพาปะขอดูหน่อยอ่ะอันนี้เทพานะครับ อันนี้เป็นปลาเทพาเทพาเทพาสั้น นะครับ สวยนะครับ ร้านเจจือก็อยู่ตรงลานจอดรถนะลานปลาตรงนี้นะครับ เราจอดกันตรงลานปลาตรงนี้แล้วเราก็สามารถเดินดูปลาของเจ๊จือแล้วก็เดินทะลุไปได้เลยนะครับ นี่ เจ๊อยู่นู่นหรือเปล่าอ่าเจ๊อยู่เจ๊อยู่ ยังไม่ได้มาสวัสดีปีใหม่เจ๊เลยนะครับนี่ปลาสุดสวย ยี่สกเผือกนะครับ มาแล้วปลาชะโด อันนี้ตอนนั้นเจ๊บอกอยู่นะว่าเป็นชะโดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ สวยอยู่นะครับนี่ปลามังกรเงินเผือก ปลามังกรเงินเผือก โอ้โห สวยสวยนี่มังกรหัวแหลมนี่ มังกรที่เป็นทรงแบบนี้ก็ไม่ใช่ถูกนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับจะบอกเอ้ยไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบอันนี้ตัวแพงเลยนะครับ บอกเลย สีสันสวยงามมากๆนะครับ นี่ ปักเป้าเจ๊หมดแล้วเหรออ๋อยังอยู่นะนี่อัลฟาก้านะครับพี่นนท์เอาไปในตัวเบลเลอร์แล้วนะปักเป้า เดี๋ยวยังไม่ได้ทำคลิปที่บ้านเลย เนี่ยปักเป้าตัวเนี้ยนะครับเอาไปแล้วยังไม่ทำคลิปเดี๋ยวก่อนเลี้ยงง่ายมากๆและสวยชอบ เดี๋ยวอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะใหญ่ได้สักแค่ไหนนะครับนี่อะไรเนี่ยปลาบู่ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นบิเซียหรือเปล่า ตัวใหญ่ ใหญ่มากๆอู้ ตัวเผือกตัวใหญ่ เฮ้ย ตัวเผือกตัวใหญ่ นี่ ปลาช่อนอเมซอนนะครับอาราไพมานะครับ มาแล้วเยอะเลยใครอยากเลี้ยงนะครับสำหรับสายปลาช่อนใหญ่ๆเอาไปเลี้ยงแบบ เอาไว้บ่อตกปลาอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับ ปลาช่อนยักษ์ใหญ่ๆนะครับมีหลายตัวปลาเสือตอนี่เดี๋ยวปลาช่อนตัวชุดนี้ก็มีนะครับ นี่ปลาช่อนชุดนี้ก็มีเนี่ย โหตัวเบลเลอร์นะครับบอกเลย ตัวเบลเลอร์ตัวยังใหญ่ปลาหมอมาลาวีนะครับ ปลาเยอะมากอุ้ยนี่อะไรเนี่ยปลากายเผือกเหรอหรือว่าปลาฉลาดเผือก โอ้โห ปลากายปลาฉลาดเผือก ปลากายต้องมีจุดนะอันนี้มันไม่มีจุด ตัวเผือกตัวเผือก โคตรเท่อะ อ่า
อันค่าอะไรรู้สารพัดอย่าง
นี่นิ้วท้องแดง น่ารักมากมันเป็น
ไม่เปลี่ยนนะ
มันเป็นอะไรที่ตำนานนะพี่นนท์ก็เคยเลี้ยงตรงนี้มันเลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายและทนทานมากเลยนะครับนิ้วท้องแดงเนี่ย กินหนอนแดงกินอาทิเมียอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็ตัว ไม่แพงหรอกพี่นนท์คิดว่าน่าจะตัวร้อยกว่าบาท แล้วก็บาทสองร้อยนะต้องลองมาถามเจ๊จือดูนะครับ น่าเลี้ยงน่าเลี้ยงเป็นซาลาแมนเดอร์ที่น่าเลี้ยงนะครับพวกนี้ชอบอากาศเย็นๆชอบน้ำเย็นนะเลี้ยงในห้องแอร์นี่สบายเลยพี่นนท์เคยเลี้ยงแบบโอ้โหอยู่ได้หลายปีล่ะ นะครับ มีตัวผู้ตัวเมียโคตรเท่อะ เออโคตรเท่โคตรเท่ แจ๋วแจ๋ว
มุดน้ำด้วย
ไอ้
เป็ดอะไรนะเป็ดเออ
ลูกเป็ด
อะไรอะไร
ไอ้ เป็ดอะไรอะ
อะไรนะ
คอดัก
อะเออ
อันนี้ลูกคอดักเหรอ อู้น่ารัก
<laughs>
อุ้ยลูกเป็ดคอดัก
ดูดูมัน
ที่บ้านผมก็มีตัวใหญ่นะ
นะ
แต่ยังไม่เคยมีลูก
นะ
ใช่อ๋อลูกเป็ดคอดักโอ้เพิ่งเคยเห็นนะรู้ว่าลูกมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย โอ้ยมีเผือกด้วย มีสุกาต้าเผือกด้วยไม่ธรรมดา สวยจริงๆนะครับผมโอ้โห
ขายเป็นนิ้ว
ขายเป็นนิ้ว นิ้วละกี่พันครับ
นิ้วละสามหมื่นห้า
นิ้วละสามหมื่นห้านะครับผม บอกเลยครับ ซื้อ
ตัวใหญ่สุดก็เกิดสี่นิ้วแล้วแหละ
ตัวนี้เหรอเอาตัวนู้น
ตัวนี้ตัวนี้
เกือบสี่นิ้ว
นิ้วละ
สี่นิ้วนิ้วละสามหมื่นห้า ใช่ไหม
ใช่
ก็คูณไป
ใช่
สี่สามสิบสอง โอ้โห สวดยอดไปเลยฮะ เจ๊เคยบอกว่าพวกนี้ถ้าตัวเผือกอันนี้ผู้หรือเมียเยอะนะ
ตัวเมีย
ตัวเมียจะเยอะ อ๋อ โหสวยอะ นี่ตัวนี้ก็น่ารักเล็กๆโอ้โหตะกร้านี่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> โอ้ยกระดองโนนดีจังเลยครับ
อันนี้เล็กกว่าจิ๋ว
เล็กกระจิ๋วนะครับเล็กกระจิ๋ว เนี่ยนี่สวยสวยมากโตมาก็ยังเผือกอยู่ใช่ไหมครับอันนี้คือเผือกตาแดงด้วยนะ
ใช่ ใช่
อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเผือกตาแดงอุ้ยลูกเป็ด
ออกมาตากแดด
ตากแดดตอนเช้าๆนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนี่ พาตาโกเนียมาล่านะครับอันนี้ก็รอเนื้อคู่อยู่นะครับ
ใช่
มาล่ารอเนื้อคู่อยู่
อะไรก็กินหมด
กินทุกอย่าง
นะทุกอย่าง
กินง่าย
งงมากเลย
ยากก็กินใช่ไหม
เอ๊ะอะไรก็กินหมด
เออ
เวลาไม่ให้กินมาสะกิดด้วยนะ
หมดสะกิดด้วย
เออ <laughs> ไม่กัดไม่กัด
พวกนี้มันกัดไหมครับเจ๊ ไม่กัดเลยก็คือจับลูบหัวแค่ได้นะ
ใช่
มองเผินๆเหมือนกระต่ายนะ แต่พอเวลายืนแล้วตัวใหญ่นะครับ
<laughs> ถ้าหน้าก็บางคนก็คิดว่าคาปิบาร่า
เออใช่ใช่หน้ามีทรงคล้ายอยู่นะครับ
อืม
คล้ายๆคาปิบาร่าอยู่ อันนี้อันนี้เต่าอะไรนะผมลืม
อ่าให้มัน
แฮมมิงตันเรียกอะไรเฮอร์มานี่เฮอร์มานี่อ่า
นี่ มานี่ <laughs>
<laughs> นี่ก็สวยนะ
อืม
เออพวกนี้ก็สวย โห ออกเขียวๆหน่อยๆ เงาวับ
สายพันธุ์เล็ก
ฮะ
สายพันธุ์เล็ก
สายพันธุ์เล็กเล็กเท่า red foot ไหม ได้ไหมเหมือนพวก red foot อะไร
เล็กกว่าเล็กกว่าเล็กกว่า
เล็กกว่าอีกเหรอ
อันนี้เต็มที่แน่ได้แค่หกเจ็ดนิ้วเหรอไม่เกินแปดนิ้วอะไม่เกิน
อ๋อ หกเจ็ดนิ้วเต็มที่อ๋อแต่พวกนั้นมันได้เป็นเป็นสิบนะ
อืม ใช่
พวกนั้นเป็นสิบอันนี้พวกนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นสองพันกว่า
สองพันกว่า
เออ
ก็คือเหมือนเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
เล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่านี้สองพันกว่าถ้าไซส์นี้เท่าไหร่สามพัน
อืม อืม
อ่า ประมาณนั้นสวยนะเป็นเต่าบกที่สวยพวกนี้เลี้ยงยากไหมครับ
ถ้าพื้นที่น้อยโอ้เลี้ยงง่ายที่สุดละ
ง่ายที่สุดแล้ว
<laughs>
โอ้ไม่เหมือนสุกาต้า
เออไม่เป็นไร
ใครผ่านสุกาต้ามาได้นี่สบายเลย
เออ
จริงอ๋อเลี้ยงง่าย
ถ้าพื้นที่น้อยอ่ะเลี้ยงอันนี้
พวกนี้มันใช่สายชื้นไหมครับเต่าชื้นไหมหรือไม่ชื้น
ไม่ถึงกับว่าชื้น
ไม่ชื้นไม่เหมือนเลดฟุต อ๋อพวกนั้นยังชื้นกว่า เออ นี่นี่นี่เต่าเสือดาวก็ยังมีเลี้ยวผาดนะครับ
ค่ะตัวเล็ก
เลี้ยวเผิดเลี้ยวเผิดนะครับ อ๋อตัวเล็กก็มีนะครับ พวกนี้น่ารักนะ
อ๋อแต่เขา
อ่ามันเป็นเต่าที่น่ารักอยู่นะครับ เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายอยู่นี่เดิน
ดูไม่ได้นะดูดูรอบล้อเลยไม่จบ
สวยสวยสวย นี้อ่าอาราบ้าน้อยอาอาราบ้าเนี่ยคิดว่ามันเป็นราคาที่สูงแล้วนะแต่สุกาต้าเผือกสูงกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
เออสุกาต้าเผือกแพงกว่านะครับ ตอนนี้ เนี่ยอาราบ้าน้อยน่ารักนะ สวยสวยสวย นี่เซลฟินก็มีนะครับนี่เซลฟินกินกล้วยอยู่นะครับเซลฟินนะครับ เซลฟินกินกล้วย สวยนะ โคตรเท่นะครับน่ารักเหมือนกันอย่างกับไดโนเสาร์เลยอยากให้ดูหน้าเลย เอาหาวหาวหาว หาวพอดี เท่อะ
กินกล้วยกินแมลง
อ๋อกินผักกินกล้วยนะครับกินแมลง เท่จัดอะจัดตู้สวยๆนี่แบบโอ้โหมันล้ำมากเลยนะ เดี๋ยวอยากจะเอาสอดกล้องเข้าไปจังเลยแต่ก็มันก็ดูสวยอยู่แล้ว โคตรเท่นะครับในตุ๊กตาตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ก็มีตัวกลางก็มีนะครับ สนใจมาซื้อได้เลยนะครับ โอ้ดีสวย ลายสวยจัง โอ้ลายสวยสวย ลายสวยๆ เดี๋ยวไปดู ไปดูเต่าเล็กกันบ้างนะครับเต่าเต่าน้ำเต่าน้ำ เนี่ยลูกเป็ดใครๆก็ชอบเนาะ <laughs> ลูกเป็ดมันน่ารัก ลูกเป็ดมันน่ารัก เดี๋ยวรอที่บ้านไข่ก่อนนะครับ จริงๆตอนนี้มันเป็นเริ่มเป็นฤดูแล้วแหละที่บ้านน่ะ ของที่บ้านก็เห็นไล่ผสมแล้วนะแต่ยังไม่ไข่ คอดักใช่ ลูกๆมันตัวแพงไหมเจ๊ขาย
ขายสองพันห้า
สองพันห้าอ่าคอดักมันเป็นเป็ดที่มีราคานะ และมันน่ารักมากๆแล้วถ้าเลี้ยงเด็กๆอย่างเงี้ยเชื่อง
นะ
เชื่องแบบพอเวลาโตแล้วก็ยังอยู่บนมือได้เดินตาม จับได้ลูบได้นะครับเนี่ยน้องคอดักนะ น่ารักมากๆนี่ตัวนี้ปากสั้นนะเนี่ย น้องปากสั้นดูดูดูทำ ชอบกินแหนด้วยนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีแหนขายว่าพวกแหนแหนจอกแหนแหนเขียวๆอ่ะ ชอบชอบถ้าใส่เนี่ยโหไซส์กินเลยเช้าเช้า เออ อยาก
กินทั้งวันเลย
กินทั้งวัน
เออ
ว่าอยากให้ที่บ้านออกลูกจัง <laughs> กินหมดนี่ลูก
ผัดอะไรกินหมด
อาราบาตัวใหญ่นะครับเต่าญี่ปุ่นก็มีเต่าญี่ปุ่นมาเพียบเลยนะจ๊ะ นะครับ คองูแต่คองูน่าจะไม่เป็นไรนะ เออ ใช่เพราะว่าที่บ้านก็ถ่ายอยู่ ถ่ายตัวที่เจ๊เคยให้ยังอยู่เลยนะ
อ๋อ
คองูเต่าหมวกกันน็อกอะไรพวกเนี้ย
หมวกกันน็อก
เต่าหมวกกันน็อกไอ้เต่ายิ้มอ่ะ
อ่าอ่าใส่น้ำหน่อย
นี่เต่าแม้นิด
กระเป๋าเล็กไปเปล่า
ถ่ายน้ำอยู่นะครับเพิ่งถ่ายน้ำ เยอะเลยครับสวยมากๆนะครับ เท่อะ มีน้ำแข็งกินไหม อ้าว ซาลามันเดอร์นะครับผม
ยังไม่ได้ย้ำให้เขาใช่เปล่า
ซาลามันเดอร์อันนี้ก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ แอ็กโซลอตนะครับ มีหลายสีสัน
โอ้ยังไม่เปลี่ยนน้ำ
มีหลายสีสันแล้ว
เนี่ยคือแข็งแรงขี้เต็มเลย
แข็งแรงใช่ครับ
<laughs>
คีบเต็มหรือขี้เต็ม
ขี้ขี้มัน <laughs> ใช่
<laughs> คือมันกินนะถ้าเราเห็นว่ามันขี้เยอะเนี่ยก็คือมันกิน น้องแข็งแรง
ใช่ตอนเช้ายังพอดียังไม่ทันเปลี่ยนน้
ใช่ครับอันนี้เรามากันเช้านะก็เจ๊กำลังทำงานกันพอดีนะครับ และที่สมบูรณ์นะคือหูเนี่ยนะหูมันจะแบบฟูเหงือกมันฟูอย่างเงี้ยคือน้ำเย็นๆจะทำให้ฟูถ้าน้ำร้อนๆมันจะหด
ำฟู อืม
ครับน้ำร้อนๆมันจะหด
มันจะแดงเลยนะมัน
ใช่ครับ สวยเลี้ยงง่ายอันนี้ก็เลี้ยงง่ายเจ๊ก็ให้กินหนอนแดงเนาะ
ใช่มันแดงแช่แข็ง
หนอนแดงแช่แข็งกุ้งมันกินไหม
กุ้งเหรอ
กุ้ง เรื่องหนอนแดงชอบกว่า
ต้องเอาเนื้อ
เอาเนื้อ
ถ้าจะให้กินกุ้งก็ต้องเอาแต่เนื้อ
อ๋อเอาแต่เนื้อ
อ่า
แต่จริงหนอนแดงก็สะดวกเนาะ
ใช่
โยนให้แล้วปั๊บเนี่ย
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมาเลือกดูได้
สีดา
มาเลือกดูได้ อ่ะเดี๋ยว พี่นนท์เดินเลาะดูเล่นๆตรงนี้หน่อยนะครับก็ยังเงียบๆเหงาๆนะ
จ้ะ
คนยังแบบ
ปีใหม่คนน้อยมาก
ปีใหม่ ไปเที่ยวกันนะครับวันนี้รถโล่งเลย เดี๋ยวไปดูซิว่าหลังปีใหม่มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผม
อืม
นะครับ เดี๋ยวไหนๆมาร้านเจแล้วครับเอามาลาวีไปเลี้ยงหน่อย
ถ้าใช้เวลากัน อืม สี่ อืม อืม จะหาแดงๆให้หน่อย
โอเคอันนี้สี่ตัว
อืม
ทำยังไงให้สีมันสดๆอ่ะเจ๊
<laughs> อาหารเล่นสี
อ๋อเหรอ
ห้า หก
ผมก็เคยเพาะได้นะ
เจ็ดฮะ
ผมก็เคยเพาะได้นะมาลาวีเนี่ย
อืม แปด
สวยอ่ะ
เก้า ขาดสีอะไรอะ
เนี่ยเจ๊ดู
ดูที่ขาดสีอะไร
นี่ไง เหลือง น้ำเงินแดง
ขาดสีอะไรไหม
กี่ตัวนะเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอ้ากี่ตัววะ
นับดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัว
แล้วเหรอ ดูที่ตัวไหนที่ว่ามันไม่ค่อยอันนั้นไม่ค่อยสวยเอาออกมา สีมันไม่ค่อยโอเค ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ย
สีแบบไหนถึงไม่สวยอะ <laughs> ต้องถามเจ๊
อ๋ออันนี้ไอ้ไอ้อันนี้มีเยอะไปเนาะ
ครับ
สีฟ้าเยอะไหม
อ่าฮะ สีฟ้ามีสามตัว
อ่าเอาตัวไหนไหม
อ่าได้
ถ้าถ้า ซื้ออาหารเล่นสีให้มันกินนะ
ครับ อาหารเร่งสีของปลาหมอสีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า กี่ตัวนะ มันต้องใช้สิบหรือสิบเอ็ดนะ อ๋อสิบเอ็ดคือรวมปลาในตู้ใช่ไหม่
ใช
เออเมื่อกี้เจ๊บอกว่ามันเป็น หลักนะครับ ต้องเลี้ยงให้ได้สิบเอ็ดตัว
ใช่
ปลาทั้งหมด สิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัวแล้วมันจะช่วยในเรื่องอะไรครับ
เออ เงินทองไหลมาเทมา
ค้าขาย อ๋อเหรอขายมาเทมา
ค้าขายได้กำไร
ค้าขายได้กำไร
ทำอะไรก็ได้กำไร
ครับ แม่คุยกับเจ๊จือซะนานเลยนะครับผม นานๆเจอกันทีก็สวัสดีปีใหม่กันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินดูนะครับ อากาศดีช่วงนี้นะต้นปีชอบมากๆเลยเดินจตุจักรช่วงต้นปีเนี่ย ถนนมันโล่งนะครับผมแล้วอากาศก็ดีดี มาโซนนี้ เดินดูโซนนี้หน่อยครับพี่น้องโอ้ยปลาหางนกยุง สวยจริงสวยจัง ไอ้นี่ปลาบอลลูน ใช่ไหมเขาเรียกบอลลูนแหละ ข้างหลังดำๆหางบ่วงสีดำด้วย นี่หางนกยุงใหญ่มาก ห้าฟรีหนึ่งจ้า สวยๆเลยนะ แม่ ปลาตัก ปลาตัก นี่มีหนูแฮมสเตอร์นะครับหนูแฮมสเตอร์ โลโบ winter white กระต่าย สองร้อยบาท เฮ้ย กรงเท่จัด เอออากาศเขาดีวันนี้วันอาทิตย์นะครับ นี่วันอาทิตย์ โซนกระรอกกระรอกยังไม่เปิดนะครับเพราะว่า เอ่อกระรอกไอ้นี่แดดร้อน คือ บางร้านก็ยังปิดกันอยู่นะครับในโซนด้านข้างนะก็จะมีมาบ้าง มาเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ อุ้ย ทะลุนะครับ มาโซนทางด้านในกันบ้าง เอ๊ะเราจะเดินตรงนี้หรือว่าเราจะเดินริมถนนดี แต่ไปริมถนนก่อนนะครับตรงนี้มันก็โล่งๆเป็นร้านขายอาหารสัตว์นะครับ เอ๊ะหรือหรือเราจะเดินกลับอ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันงงงง งงนิดหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกมองเห็นร้านพี่แดงนะเผื่อพี่แดงมีของดีของเด็ดนะครับ ดูกันยาวๆนะครับโอ้ชูคาต้าเพียบเลย มีทุกไซส์นะครับจริงๆชูคาต้าเป็นเต่าที่น่าเลี้ยงมากๆนะ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับมีกิ้งก่าอีกัวน่านะครับ prairie dog น้อง prairie dog นะครับ อีกัวน่า bearded dragon sugar glider นะครับ น้อง sugar โอ้โหหน้าหนาวอากาศดีแต่แดดแรงแรงนะครับ นี่มีนกมีเต่า ลูกไก่ป่าหูหูหูขาวแล้วหูเข้าอะ หูอะไรวะเนี่ยตัวละร้อย อืม โอ้ยน้องกระต่ายน่ารักจังเลย หมูแคะเวียดนามก็มีขายนะครับ อืม แกสบี้สวยๆเลยครับ อืม เต่ายักษ์ญี่ปุ่นตัวใหญ่ตัวละห้าร้อยบาทเอง ถูกมากเลยอ่ะพ่อแม่พันธุ์ สุดยอดนะครับ <laughs> ได้ไปเที่ยวไหนไหมพี่แดง ปิดปิดปีใหม่ไปเที่ยวไหนไหม
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยนะ เป็ดคอดักสวยๆนะครับทุกท่าน อ่า ว่างๆมาดูได้นะครับในนกเขา นกเขา นกลูกป้อนก็มีเยอะเลยนะครับแมวไทยอเมริกัน shorthair สวย ป้าย เดินไปข้างด้านด้านในนะครับ นี่ ตูปลาเยอะเลยมีลูกนกนะครับลูกนก cockatiel สวย ringneck ลูกนกแก้วฟอร์พัสนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ โซนในโดมนะครับตอนเช้าๆก็ ส่วนมากเขาจะยังไม่เปิดนะ เพิ่งเก้าโมงสิบโมงเดี๋ยวบางคนเขาเปิดกันสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนกนะครับ เป็นนกเป็นนก นี่มีเต่าขาย ดูสิมีอะไรบ้าง เนี่ยเต่าใส่ถังนะสวยอยู่นะ โอ้โห อย่างใหญ่จ้าเต่าหมูบินไซส์ยักษ์เลยนะครับ ไซส์ยักษ์เลยเต่าเผือก เต่าเผือก เต่าญี่ปุ่นนะครับนี่ ญี่ปุ่นเผือก โอ้พวก red foot สวยนะ โอ้ red foot เพียบเลย ส่วนตัวพี่นนท์ชอบมากเลยนะ red foot อะ red foot เยล red foot cherry นะครับ cherry head น่ารักจริงๆอ่ะเรามาดู นกเล็กนกใหญ่นะครับ มันก็อาจจะ คลิปยาวๆนะนี่ forpus น่ารักมากเลย Black-headed kite นะครับ Black-headed kite นี่ forpus สวยอะ น่ารัก forpus ดูฟังนี้บ้างใน meerkat นะครับมี meerkat เก๋ sugar นะครับ น้อง meerkat นี่นกฟิน เนี่ยพวกนกฟินใส่ตู้อย่างเงี้ยสวยนะ ดูดิ โคตรเท่อะ นี่ zebra zebra นี่ก็ถูกๆนะครับ Merry Christmas นกเล็กสวยจังเลย อุ้ยน่ารักอะ ข้างล่างเป็นนกคุ้มนะครับแล้วก็มี zebra zebra finch โดดไปกระโดดมาอยู่โคตรเท่อะ อ่าข้างบนฟินเจ็ดสี เออเท่จัด โอ้โหดูดิโคตรเท่ ลูกนกคุ้มเมกา ครับ อ่ะล้วงล้วงจะล้วงจะล้วง จะล้วง จะล้วงจะล้วง โอ้โหใส่หญ้าใส่อะไรไปกระจาย ขี้ซนยังเลยเนี่ยกระจายนะครับพี่น้องล้วงล้วงดู มันมันเดี๋ยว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  นี่มันมีแค่เรื่องมันลิงเนี่ย อ่ะล้วงล้วงล้วงโอ้โหรักกันรักกัน รักกันรักกันนะครับ น่ารักจริงๆเลย โอ้โห เนี่ยมุมห้างมิกนะครับก็จะมีคาเฟ่นะ คาเฟ่แมว ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า P A W แป๋วปะแป๋วคาเฟ่แป๋วคันที่คาเฟ่ นะครับ นี่ โซน แป๊บหนึ่งนะครับเดินมาอยู่โซนนี้แล้ว ข้างๆนะครับข้างๆ ติดกับถนนนะครับตรงข้ามก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับที่จอดรถ เดินโซนนี้กันหน่อยนะครับชิวๆนะครับช่วง วันหยุดของเรานะครับ ร้านตู้นะครับร้านตู้เมื่อก่อนพี่นนท์ซื้อบ่อยมาก เมื่อก่อนเรายังไม่มี งบที่แบบจะซื้อพวกตู้ exotic นะก็มาซื้อตู้พวกนี้เนี่ยร้อยแปดสิบบาทนะครับดูดิ ร้อยแปดสิบบาทสองร้อยบาท เลี้ยงสัตว์ได้นะเลี้ยงปลาก็ได้มีตะแกรงลวด ปิดทางด้านบนนะครับเนี่ยเป็นลวด เป็นลวดมุ้งลวดนะเปิดไฟได้ด้วย ถูกนะครับร้านนี้ถูกเคยซื้ออยู่ อ่า โอเค นี่ตู้ปลาแบบครบชุดก็มีนะเซ็ตครบชุด สามร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยบาทนะครับ เนี่ย มีแบบใส่น้ำเติมเลี้ยงได้อย่างเดียวได้เลย อ่า มามามา โอ้ซื้ออาหารดี โอ้คิวเต่า มาสามร้อย ปลาครับสิบตัวสามร้อยแปดสิบบาทใครมีบ่อเล็กๆนะครับผม บ่อเล็กๆอะไรซื้อไปถุงเดียวนี่สบายเลยนะครับคะสีกันไป ห้าสิบตัวนะครับสามร้อยยี่สิบบาทสำหรับไซส์เล็กๆนะครับ น่าสนใจ สามร้อยบาทเนี่ยไปปล่อยบ่อนะ น้ำยี่สิบห้าตัวก็แล้วแต่สีแล้วแต่เกรดแล้วแต่ไซส์นะครับเนี่ย ใช่ไหม โคตรเท่ อันนั้นสี่ร้อยห้าสิบบาทสามตัวใหญ่เลยโอ้โห ปลาหมอสีนะครับในหัวโหนกๆเท่ๆสวยๆเลยลูก นะ แม่แจ๋วนะครับ มา อืมปลากัดหอยักษ์หอยักษ์ ให้ดูโซนด้านข้างนะครับ เต่าสุกตากระต่ายไทย โอ้โห นกกระจอกกินหนอนนกหมดแล้ว แบ็คเฮดไทยตัวเบลเลอร์เลยอยู่ข้างใน คราฟจักรพรรดิ ร้านอาหารร้านต่างๆก็เยอะอยู่นะครับ กลางวันนี่ดีมากเดินชิลมากเลยทุกท่าน ชิลๆจ้า นี่ ปลาบึกกระทิงไฟปลาไหลมอเล่นะครับ กบสลาแมนเดอร์คาร์ฟสั้น เพียบเลยนะครับร้านพี่บอย โอ้โหนี่มียีราฟ ปลายีราฟ catfish สวยมากเลย นี่ดีคอรัส แอล หนึ่งหกห้าเนี่ยสีสวยๆนี่ไงยีราฟ catfish ตัวเมื่อกี้นะพันสองร้อยบาท โคตรเท่เลย แม่ หอยจ้าหอยเพียบเลย อืม ปักเป้าซีลอนตัวละสามสิบบาทข้างล่างครับไม่เห็นเลย มีปลาเล็กๆน้อยๆเต็มนะครับ ปลาคาร์ฟ red tail สิบตัวสองร้อย สิบตัวสองร้อย ตัวละยี่สิบบาทเองเหรอ ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ นี่ปลาเข็ม ซาลามันเดอร์ลาวตัวละแปดร้อยนะครับซาลามันเดอร์ลาว สวยน่ารักมีปูนะปูกล้ามดาบปีกยี่สิบห้านะครับ อืม โอ้เดินกัน สักพักใหญ่ๆนะครับเป็นหลักชั่วโมงเลยก็เดี๋ยวน่าจะประมาณนี้กันนะครับเดี๋ยวพี่นนท์กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนวันนี้ก็จะได้ ปลากลับบ้านไปด้วยนะครับปลาจากร้านเจจือนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ดูกันที่บ้านนะครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกันได้นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีจ้า